พิมพิมประภาอ้อนผ่านสื่อ ฝากกดดันอยากให้แฟนยอมเปิดหน้า พิมพิมประภาอ้อนผ่านสื่อ ฝากกดดันอยากให้แฟนยอมเปิดหน้า ยอมรับว่าศึกษาดูใจกับแฟนหนุ่มมาสองปีแล้วสำหรับสาวพิมพิมประภา หลายคนอาจจะนึกว่าโสดหรือเปล่า เพราะไม่เคยเห็นลงรูปคู่กับแฟนหนุ่มเลย ด้านสาวพิมก็ออกมายอมรับว่า แฟนหนุ่มนั้นเป็นคนขี้เขินขี้อายไม่มั่นใจในตัวเอง งานนี้ก็เลยอ้อนผ่านสื่อแบบน่ารักน่ารัก ว่าพี่ๆช่วยอ้อนให้แฟนหนูยอมเปิดหน้าหน่อยค่ะ โดยสาวพิมพิมประภาเล่าเรื่องทริปล่าสุดไปเกาหลีกับคุณแฟนว่า ปกติเวลาเราไปเที่ยวกันเขาจะไม่ค่อยอิน แล้วเราก็จะไม่เคยลงรูปอะไร เพราะว่าเขาเคยขอเราว่าเขาเขิน อย่าเพิ่งลงรูปได้ไหม เขาทำตัวไม่ถูก คือเขาไม่ได้มั่นใจในตัวเองก็เลยไม่ลง แต่เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศพิมชอบถ่ายวล็อก ลงในพิมพ์นิยม แล้วก็ตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นตากล้อง ส่วนใหญ่เวลาถ่ายไปมันก็จะมีเสียงเขาที่อยู่หลังกล้อง พิมก็เลยมาคิดว่าเออแล้วทำไมก็ให้ติดไปเลย เราก็ถามความสะดวกใจเขาด้วยล่ะค่ะว่าได้ไหม แบบนี้โอเคหรือเปล่า เขาก็บอกว่าโอเคไม่ได้ติดอะไรเลย แต่เขาแค่เขินตัวเขาเองเฉยๆ ถ้าเกิดมีเสียงมีอะไรก็คือตามสบายตามธรรมชาติ พิมก็อยากเปิดค่ะ ช่วยอ้อนแฟนพิมพ์หน่อยค่ะ ก็ติดเขานิดๆหน่อยๆ นี่ก็บอกตัดต่อค่ะ ไม่ต้องตัดออกนิดๆหน่อยๆ